ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ากว่าจะกลายมาเป็นมินิแลนด์มาร์คประจำมทรธัญบุรีแบบนี้ ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับพบกับพวกเรา Artify และวันนี้พวกเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ ใน EP เนี้ยพวกเราได้มีไอเดียผุดขึ้นมาว่า ถ้าเราเอาสถานที่ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยมาสร้างเป็นมินิแลนด์มาร์คมันจะเป็นยังไง และถ้าถามว่ามินิแลนด์มาร์คคืออะไรนะครับ มันคือการที่เราเอาสถานที่สถานที่หนึ่งเนี่ยแบบนั้นอะมาย่อให้เหลือสเกล1:120 แบบนี้ แล้วเราก็จะเอามันมารวมกับพวงกุญแจหรือตุ้งติ้ง ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ list มาประมาณ 3 ที่ ซึ่งนั่นก็คือ ลานบัวเหล็ก พิพิธภัณฑ์บัว และ Walking Street
สวัสดีค่ะไอโกอีกแล้ว ในคลิปนี้นะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าเราจะมาปั้นมินิแลนด์มาร์คและในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ ก็เหมือนว่าจะมีคนทักเข้ามาหลังไมค์เต็มไปหมดเลยค่ะ ว่าเราเนี่ยใช้เมาส์อะไรในการปั้น 3D ที่มันแบบเอ้ยคมกริบขนาดนั้นอ่ะแล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดให้ดูเลยนะคะ นิดหนึ่งค่ะ เก้าอี้ฝืด
วันนี้เราก็จะมาแนะนำเมาส์ปากกาคู่ใจนั่นก็คือ XP Pen Deco Pro Gen 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะคะ แต่เราก็อยากจะมาแนะนำทุกคนจริงๆค่ะ ด้วยเทคโนโลยี X3 Pro ที่ให้สัมผัสแรงกดในตอนต้นนุ่มลื่น ไม่มีสะดุด ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยตามหลักสรีรศาสตร์นะคะ ช่วงล่างเขาเนี่ยจะมีการรับข้อมือ ปากกามาพร้อมกับเคสปากกาและหัวปากกา 2 แบบค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยพร้อมแบตเตอรี่ใช้งานแบบไร้สายได้เลย รองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธมาพร้อมแผงคีย์ลัดแบบไร้สายด้วยค่ะ โอเคเรากลับมาที่มินิแลนด์มาร์คของเรากันต่อนะคะ โจทย์การปั้นของเราในวันนี้เป็น 3 สถานที่ที่เป็นจุดเด่นของมทรธัญบุรีของเรานั่นเอง ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยลานบัวเหล็ก พิพิธภัณฑ์บัว และ Walking Street นั่นเองค่ะ แต่ละสถานที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปเริ่มมินิแลนด์มาร์คอันดับแรกกันเลยดีกว่ากับลานบัวเหล็กนั่นเองค่ะ ลานบัวเหล็กนี่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่พวกเรานักศึกษาเนี่ยชอบมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันมากที่สุดเลยนะคะ ถ้าทุกคนผ่านมามหาลัยราชมงคลธัญบุรีของพวกเราเนี่ยช่วงเย็นๆนะคะ ก็สามารถมานั่งแวะนั่งเล่นกันได้นะคะ และสำหรับใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ สามารถพาน้องๆเนี่ยมาเดินเล่นที่ลานบัวของเราได้เลย และนี่ก็คือโมเดลมินิแลนด์มาร์คลานบัวเหล็กของเรานั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ เห็นแล้วอยากมาเที่ยวกันบ้างไหมเอ่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย พิพิธภัณฑ์บัว มินิแลนด์มาร์คชิ้นที่ 2 ที่เราจะปั้นกันในวันนี้ ถ้าถามว่าในประเทศไทยเนี่ยมีที่ไหนรวมพันธุ์บัวไว้เยอะเป็นอันดับต้นๆ ก็คงไม่พ้นที่พิพิธภัณฑ์ของม.ราชมงคลธัญบุรีของเราเนี่ยแหละค่ะ มีดอกบัวมากมายหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกชม แถมเราก็ยังมีต้นกล้าบัวขายอีกด้วยนะคะ โอเค มาต่อกันในส่วนของการปั้นของเราค่ะ และนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์บัวของทางมหาลัยราชมงคลธัญบุรีนั่นเอง เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เราอยากให้มาดูกันมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบบัวเนี่ยห้ามพลาดเลย และก็มาถึงในสถานที่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของเรากับ The Walking Street นะคะ หรือถนนคนเดินแห่งมทรธัญบุรีของเรานั่นเอง เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เด็กหอเนี่ยฝากท้องไว้ด้วยมากที่สุดเลยค่ะ ของกินในนี้เนี่ยก็มีให้ซื้อมากมายหลากหลายอย่าง ส่วนราคานะคะก็เป็นมิตรมากเลยค่ะ ราคาสบายกระเป๋าตังค์สุดๆ โดยที่ Walking Street ของเราเนี่ยจะเปิดในวันอังคาร พุธ และพฤหัสนะคะ จะเปิดในช่วงตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งถึงสามทุ่ม เราอยากให้ทุกคนได้ลองมาเดินด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นกลับไปในส่วนของการปั้นดีกว่าค่ะ และก่อนจะพาไปดูไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ เราอยากจะฝากบอกไว้ว่า
ข้าวหมูทอดในวอกเนี่ยอร่อยมาก
ทุกคนอย่าลืมไปลองกันนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ปั้นมินิแลนด์มาร์คของทั้ง 3 สถานที่กันแล้ว ลานบัวเหล็กที่เป็นมุมพักผ่อนสุดชิล พิพิธภัณฑ์บัวที่เต็มไปด้วยดอกบัว และ Walking Street ที่เป็นแหล่งรวมของกินสุดฟินของเด็กหอ แต่จะให้จบแค่นี้มันก็ทำไปนานไปหน่อยไหมคะ ไม่สมกับเป็น Artify เลย ดังนั้นค่ะ เราจะขอ challenge ตัวเองด้วยการรวมทุกจุดเด่นของทั้ง 3 สถานที่เข้าไว้ด้วยกันค่ะ ให้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน และนี่ก็คือพลังของการฟิวชั่น 3 มินิแลนด์มาร์คของมหาลัยราชมงคลธัญบุรีค่ะ ถ้าทุกคนยังไม่เคยมาที่นี่เนี่ย หลังจากดูคลิปนี้จบเนี่ย ต้องมาลองเห็นด้วยตาของตัวเองแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง RMUTT Channel ด้วยนะคะ และในคลิปต่อๆไปทุกคนอยากจะเห็น Artify นะคะ ทำการปั้นโมเดลอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ